สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับนุ่นที่ช่อง Noonninn นะคะ คลิปนี้เราจะมาทำผมทรงนี้ให้ชมกันค่ะ เป็นแบบการม้วนลอนนะคะ ทุกคนสำหรับผมที่ยาวประมาณนี้แล้วนะคะ นุ่นยังไม่ได้อัปเดตเนาะตั้งแต่แบบผมยาวลงมาประมาณนี้ไม่ได้มาทำผมให้ทุกคนดูเลยนะคะพอดีเราจะออกไปข้างนอกนะคะ คลิปนี้ก็เลยมาทำทรงผมที่ทำเป็นประจำให้ทุกคนดูกันด้วยนะคะ โอเคค่ะงั้นไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาหวีผมกันก่อนนะคะ วันนี้จะแบ่งสัก2ชั้นก็พอแล้ว แต่ว่าชั้นข้างบนน่ะ เราจะเอาสูงหน่อยเพื่อที่เวลาเราลอนขึ้นไปอ่ะ มันจะได้ชิดกับตรงบริเวณโคนผมได้มากกว่านะคะ ก็เลยเก็บขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็แบ่งออกมาเป็น2ฝั่งค่ะ อันนี้ใช้เป็นเครื่องลอนผมของ VODANA นะคะ ไซส์ก็จะเป็น 40 mm ค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งจากช่อข้างหลัง แบ่งแบบไม่ต้องตั้งใจมากนะคะ อันนี้นุ่นจะม้วนออกอย่างนี้ ทำตัวนี้แบบเอียงๆไปข้างหลังนี้ แล้วก็ดึง ค้างไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็นี่ค่อยๆแบบถอยลงมานะคะ เกลียวเขาก็จะหลุด แล้วก็ย้ำปลายนิดหน่อย ประมาณนี้ค่ะ ก็จะทำชั้นข้างล่างไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บรายละเอียดข้างบน นี่เอาแทงไปข้างหลังแบบนี้นะคะ หนีบแล้วก็หมุน1ครั้ง ให้ตัวนี้มาอยู่ตรงข้างหน้าเหมือนเดิม ลูดปลายผมลงมานะคะ อย่างนี้ให้ใกล้จะหมด แล้วก็ม้วนขึ้นไปนิดหน่อยนะคะ ค้างไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ถอยลงมา ฟืบเพื่อให้ ตัวปลายเขาหลุดออกจากเกลียวด้านบนนะคะ แล้วก็ย้ำปลายนิดนึง ค้างไว้นานนิดนึง แล้วก็ ปล่อยออก ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่จะแบ่งประมาณ3นี่3ช่องนี่ นี่นะคะ คว่ำลงใช่ไหม แล้วก็หมุนไปข้างหลัง แล้วก็หมุนกลับมาให้อันนี้มาอยู่ข้างหน้านะคะ ขยับหน่อย แล้วก็เอาออก นะคะ แล้วก็ปล่อย เดี๋ยวเราจะปล่อยชั้นข้างบนมา ส่วนใหญ่ชั้นข้างล่างก็จะเก็บไว้ข้างหลังก่อนนะคะ จะเอาแบบว่าโดนัทมัดก็ได้ หรือว่าจะเอาแบบ กิ๊บหนีบไว้ก็ได้เนาะ เพื่อป้องกันแบบเราทำชั้นใหม่แล้วมันจะไปปนนะคะ โอเค แล้วก็ม้วนเหมือนเดิมนะคะ ม้วนออก แต่อาจจะแบบ ให้ตัวลอนเขาอยู่ในนี้ เยอะหน่อย แต่ก็ค่อยๆถอยออกมา ประมาณนี้ ให้อันนี้มาอยู่ตรงกลางใช่ไหม แล้วเราก็ขยับ แล้วก็หมุนอีกได้ จนกว่า ปลายผมเราจะหมดนะ ประมาณนี้ แล้วก็ถอยลงนะคะ อันนี้เราจะถอยแบบ ถอยลงหมดเลย จะได้เป็นประมาณนี้ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ
Air tonight. I am yours, so hold me tight. Love is in the air tonight. Oh, love is in the air tonight. I am yours, so hold me tight. Love is in the air tonight.
เราจะปล่อยข้างหลังลงมาก่อนนะคะ แล้วก็ เราจะสางเขา นิดนึงก่อน เพื่อเช็คลอน ก็จะได้เคิร์ลแบบ อย่างเงี้ยทุกคน ฟึบฟึบ ประมาณนี้ค่ะ มันจะได้เป็นแบบอย่างเงี้ย อย่างอันเนี้ยผมมันสไลด์เยอะใช่ไหมคะ มันก็จะไม่ค่อยอยู่ เราก็สามารถเอาเป็นแบบ อาจจะย้ำให้เขาโค้งนี้ใช่ไหม โค้งตรงนี้ จับพวกลอนนะคะ นี่ประมาณนี้ ฝั่งนี้ได้ละ เดี๋ยวเราจะไปใช้เครื่องหนีบนะคะ ในการเซตหน้าม้าอีกทีหนึ่ง หน้าม้าจะใช้เป็นเลอซาชาตัวนี้นะคะ อันนี้ซื้อมาได้แบบหลายเดือนแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำรีวิวให้ทุกคนเลย กะว่าเดี๋ยวจะหาเวลาทำให้เร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะออกไปข้างนอกพอดีก็เลยแบบ มาถ่ายตอนที่เซ็ตผมให้ดูนะคะ อันนี้นุ่มเปิดไว้ที่ 150 ตัวนี้เขาแบบเปิดอินฟราเรดได้ด้วยนี่ เหมือนจะช่วยให้เส้นผมเงางามขึ้นนะคะ เขียวแล้ว แล้วก็มาลองหนีบได้เลย ส่วนใหญ่หน้าม้าก็จะใช้เป็น หวี ซี่ถี่นะคะ ถ้าสมมุติว่าหน้าม้าจริงๆมันยาวกว่านี้มันจะดูแบบเป็นทรงแบบเกาหลีกว่านี้ แต่อันเนี้ยเราอะตัดเตอไงทุกคน เรากะผิดนะ <laughs> นี่นะคะก็หนีบให้ชิดโคนแล้วก็พยายามดึงลงมาตรงๆ นี่ ประมาณนี้แล้วก็จับตรงกลางนะ ย้ำลงมาอีกทีเพราะว่าไม่อยากให้เขาแหวกออกจากกัน แต่จริงๆเราก็น่าจะกำหนดไม่ได้หรอกค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็ดูจะแหวกออกจากกันเหมือนกัน นี่นะคะ แล้วก็จะดึงลงมาตรงๆแบบนี้ ก็จะได้หน้าม้าประมาณนี้ แล้วก็ปล่อยผมข้างๆลงมา หวีจัดทรง สักเล็กน้อย เนี่ยแต่ทุกคนอาจจะเห็นว่าเครื่องโวดาน่ามันจะให้ความเงาของผมที่แบบ เงามากกว่าตัวเครื่องหนีบนะคะ ด้วยความที่แผ่นเขามันเป็นสแตนเลสมั้ง อันนี้เดี๋ยวช่อนี้มันไม่ได้จริงๆทุกคน ช่อนี้มันจะดื้อ อาจจะต้องแบบนี้นะคะ นะ โค้งเขา เราก็โค้งเขาข้างล่างตรงนี้ คือ ไง ค่อยไปกับพวกพ้องหน่อย บางทีก็อาจจะต้องมีแบบเก็บรายละเอียดอีกนะคะ ถ้าต้องการความเนี้ยบแบบ ไปงานหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ถ้านุ่นแบบไปวันสบายๆนุ่นก็ไม่ค่อยแบบ เก็บรายละเอียดเขาเท่าไหร่ ข้างนี้ก็ ผมมันค่อนข้างจะเท่ากันนะคะ ก็เลย ไม่ได้มีปัญหาอะไร ประมาณนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นทรงผมแบบ everyday look นะคะ ที่แบบส่วนใหญ่นุ่นจะทำเวลาจะออกไปข้างนอกนะคะ ไปเที่ยวหรือว่าไปทำงานอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นทรงที่ชอบทำนะคะ เป็นทรงสบายๆ แล้วก็ตั้งแต่ผมยาวประมาณแบบประบ่าลงมาประมาณเนี้ย ยังไม่ได้ทำคลิปม้วนผมอะไรอย่างงี้ให้ทุกคนเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีผมความยาวประมาณนี้ด้วย หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำผมทรงไหนอีกก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย